อย่าไปวิ่งเส้นหลังโรงเรียนบ้านกวดครับนี่ แถวนี้แปลได้ไหม <laughs> แถวรีสอร์ทนี่
ตรงนี้ หอยเปรตเฉพาะในบ่อนี้ ก็ได้เหยียบครับ
ได้แค่นั้นใช่ไหมถ้าแถวอื่นนี่เดี๋ยว ไว้
ไม่ได้เหยียบไม่ได้เหยียบแรง เหยียบไปก็ หมดแต่น้ำมัน ไปรอที่บ่อเหมือนเดิม
ยังไงก็ได้แปลแน่นอน <laughs> โอ้โคกน้องนาอะไรนี่ โอ้ขนาดเรียนอยู่นี้ยังไม่รู้เลยอื่นขุดทำอะไร
บ้านนี้
เฮ้
เมื่อก่อนเป็นบ้านเลย
ตรงนี้นะ ตอนผมมานี่เป็นป่าอย่างเดียวเลย
ไม่ป่าเนาะนอนอยู่นี่ ไม่เคยเข้าเรียน2 เดือนนั่นนอนอยู่ตามป่า
จบไหม ยี่
เมื่อ7 ปีที่แล้ว
เมื่อ7 ปีที่แล้ว
8แล้วก็7-8 ปี
ก่อนจะเข้าวงการรถดำใช่ไหม
รอร้านขายดีนะ
อยู่แล้วโดนสั่งปิดเนาะ
ขายดี
<laughs> กวนใจไว้นักเรียน
เจาะเองนะนี่
เนี่ยพวกผมก็ มาส่งเพื่อนกลับบ้านตรงนี้แหละ
ไม่ได้เจาะเลย
เนี่ยมาทุกวันเลยครับเนี่ยตรงนี้ต้องมาส่ง
ตอนแรกมันไม่มีรูนะเจาะพากันเจาะเอง เจาะเอาขาเหยียบขึ้นข้างล่างมันลึกเนาะ
เนี่ย ผมนี่มาตรงนี้เลิกเรียนทุกวัน มาส่งเพื่อนกลับบ้าน <laughs> ดำกรีนก็มาแล้วครับ เอา มายังไงลูกพี่ กันชนหายนะ
ตก
ตรงนี้บอก นี่ในซอยนี้ครับพี่ โอ้ แคบจริงๆ โอ้ถ้าใครบังฝุ่นใหญ่ๆนี่ โอ้ลำบากเลย เอาแล้วครับเสียบปลั๊ก
ได้
เขาหลบให้บอก เรือต้องหลบให้เขา
ไม่มีที่หลบกัน มีหลบที่เดียวนู้นข้างใน
นี่ครับนี่เสียบปลั๊กเรามาแล้ว
โอ้
โอ้ไปไหน
ออก
อ๋อ ออกซ้ายหนึ่งอะ โอ้ เนี่ยป่ายางแคบอีกโอ้รถ นะแซกมีลู่ลมอีกครับนี่โอ้งานเข้าเลยงานนี้
ต้องต้นมะม่วงข้างใน
<laughs> มีป่ะ
มี
<laughs>
มะม่วงจะเต็มหัวรถ
โอ้นี่ครับข้อเสียของลู่ลมครับนี่ ครับรถก็รอครับ
มันเป็นเหล็กพอแต่รูดไป
ทำไมไม่เอาอันนั้นมาเสริมมา เอาเหล็กมาครอบไปเหล็กแป๊บมา
แตกเหมือนเดิม
แตกเหมือนเดิมนะ อู้ คันอื่นนี่เขาอาจจะสบายครับนี่แต่รถนาแซกเรานี่ อันตรายเลย ยังจะเข้าไปข้างในอีก โอ้เที่ยงนี้นี่ได้กินมะม่วงแน่นอนเลยนะแซกเรา
เก็บออกไปตั้งหลายลูก จริง
เทตรงไหน
ข้างใน
โอ้ มันขึ้นตรงนี้ไม่ได้บ่ ครับเขาไม่ขึ้นนะ โอ้ที่เทนี่อยู่ลึก โอ้ถ้าเพอเข้ามานี่ไม่มีที่หลบเลยใช่ไหมนี่
มีแค่ที่เดียว
ทมสระลูกนี้บ่
ไม่รู้เหมือนกัน50 เที่ยว
50
จบ
อ่ะนี่ครับก็ถึงที่เทแล้วหน้างานนี้เสียวทุกที่ครับทีมงานนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ